สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะ ที่นี่คือวัดโคกอ่างตำบลนาเพียงอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะคะ มาดามเมืองโพนะคะ วันนี้แวะมาดูที่นี่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปต่อ จุดประสงค์ไม่ได้มาที่นี่นะคะ แต่ก็เข้ามาดูว่ามีพระสงฆ์มาจำวัดหรือยังนะคะ มาดามเมืองโพเคยนำเสนอไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงหน้าแล้งนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะค่ะทุกคน ยังไม่มีพระสงฆ์มาอยู่นะคะ ถ่ายครั้งแรกนะคะ มาดามเมืองโพเดินไปข้างในเลยนะคะ เข้าไปถ่ายข้างในนะคะ ข้างในก็จะเป็นป่าช้านะคะ ที่เผาเชิงตะกอนอยู่ แต่วันนี้ไม่เข้าไปนะคะ พื้นที่ตอนนี้ก็เขียวขจีทั้งหมดเลยนะคะ สภาพก็อย่างที่เห็นนะคะ เริ่มรกร้างไปเรื่อยๆนะคะ ทางเข้าก็เริ่มหญ้ารกมากเลยนะคะทุกคน มีชาวบ้านบอกว่าศาลาแห่งนี้ มีคนมาใช้เชือกในการปลดชีวิตนะคะ แต่ว่าเป็นแค่คนเล่าให้ฟังนะคะ ความจริงมาดามเมืองโพก็ไม่ทราบเช่นกันเนาะค่ะทุกคน ก็ขออนุญาตถ่ายบริเวณข้างนอกนะคะ วันนี้นะคะ ไม่ได้เข้าไปข้างในเนื่องจาก ต้องไปที่นาว่าจังหวัดนครพนมนะคะ ไปพระธาตุประสิทธิ์นะคะวันนี้นะคะ อีกอย่างมาดามเมืองโพก็มาคนเดียวเหมือนเดิมนะคะ ความปลอดภัยเราก็ต้องมีเนาะค่ะทุกคน สำนักสงฆ์แห่งนี้ก็จะมีพระสงฆ์มาจำอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าอยู่ได้ไม่นานก็ไปต่อนะคะ ย้ายวัดหรือว่าไปที่ดงก็ว่าไปนะคะ อันนี้คือถามมาจากชาวบ้านนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่มาถ่ายทำนะคะ ป่าไม้ที่นี่ก็รกร้างทีเดียวนะคะทุกคน สภาพดูวังเวงมากเลยนะคะ
เลี้ยวรถไหม มันมันมีที่ที่ที่โค้งเลี้ยวรถไหมคะ ไม่มีเหรอ ไม่มีเลยเหรอคะ ไปหน้านี่ไปใส่นี่
ไปบ่อไหนกู
แล้วก็ไม่มีที่เลี้ยวรถเลย อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดินไปข้างหน้าต่อนี่ไม่มีที่เลี้ยวรถเลยนะคะ ต้องกลับรถนะคะทุกคน สภาพก็อย่างที่เห็นนะคะตอนนี้นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ฝังศพนะคะ ถ้าตรงไหนเป็นหลุมฝังศพเขาก็จะอ้อมเอาไว้นะคะ เข้ามาดูตรงข้างในนิดนึงนะคะ แต่ไม่ได้เข้าไปลึกนะคะ น่าเสียดายมากเลยนะคะ มีแต่ความว่างเปล่านะคะ สำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะ ติดกับป่าช้า ป่าช้าที่นี่แตกต่างกับที่อื่นมากๆนะคะ ตามที่มาดามโพไปถ่ายทำมานะคะ เสร็จจากนี้ก็เดินทางไปต่อนะคะ มาดามโพจะไปที่นาว่านะคะ ขออนุญาตตัดภาพมาที่นาว่าเลยนะคะ นี่คือบ่อน้ำนะคะทุกคน บ่อน้ำแห่งนี้ประมาณสองร้อยกว่าปีนะคะ พอดีถามเพื่อนมานะคะ เมื่อกี้โทรไปถามเรียบร้อยแล้ว เพื่อนบอกว่าสองร้อยปีอัพนะคะ เป็นบ่อน้ำที่ใหญ่มากนะคะ ดูลึกทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปพระธาตุประสิทธิ์นะคะ จอดรถไว้แล้วก็เดินไปต่อนะคะ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ นี่ได้ก๋วยเตี๋ยวมาด้วยหนึ่งถุงนะคะ เอาไปกินที่บ้านนะคะทุกคน นี่คือวัดพระธาตุประสิทธิ์นะคะ อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนะคะ เป็นวัดที่กว้างใหญ่มากนะคะ แล้วก็เจริญทีเดียวนะคะ พอดีว่ามาไหว้พระธาตุประสิทธิ์นะคะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ชมนะคะสวยงามมากทีเดียวนะคะ เมื่อกี้มาดามเมืองโพก็เข้าไปไหว้พระธาตุแล้วนะคะ วัดใหญ่ก็จะมีญาติโยมนะคะ ชาวบ้านมาทำบุญกันเนืองแน่นนะคะ แต่วันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีใครมาทำบุญเลยนะคะ นอกจากมาดามเมืองโพนะคะ มีคนเดียวจริงๆนะคะวันนี้ คลิปนี้มาดามเมืองโพขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ